กล่องพยาบาลตรงนี้
มันมีเกาะเกาะทองเว้ย ก็ไม่เห็นเอาสักทีเนี่ยเอาก็เอาปุ๊บ ไอ้เหี้ยนี่เว้ย
วงเหลือแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะเด็กๆใช่แล้วมันเป็นการคำนวณง่าย
มาชกกูใหญ่ มันโกรธอะไรกูนักหนาวะ
สามศูนย์หนึ่งตรงนี้
เอาเอา ดูมัน
บี อาร์ สามศูนย์หนึ่งตรงนี้
เออ ชกไป
ๆมีไฟสัญญาณเกิดใหม่
แล้วกูมาเก็บของเพื่อนมันเว้ย
ถูกน็อกดาวน์ต้องการความช่วยเหลือนิดหน่อยยิงแล้วมันก็โดนฉัน
อืมกูร่วง แล้วเก็บของเพื่อนมันไปแล้วไง นี่แล้วเพื่อนมันบอกให้ออกไปเลย เดี๋ยวมันจะวนมาไง
รอบๆอยู่
มันยังมีโอกาสเอาทันอยู่ไง แต่มันก็ไม่เอาดู ดูมัน
รอบที่สอง
ยิงด้วย <laughs> ยังโกรธอยู่มึงดู โอ้โห คนไทยหรือต่างประเทศไว้ใช่ไหม เดี๋ยวมันไปชุบเพื่อนมัน
ช่างรู้สึกดีจริง
ชุบเสร็จก็มาเต้นให้กูดูอีก
ๆมันดีดีจริงๆ
อ๋อ เออ ยิงเพื่อน
กำลังระวังอาร์สตาร์ระเบิดมือ
ยิงเพื่อนแล้วเป็นไง มันก็สู้กันสองตัวนั่นแหละ
พวกเขายิง
ไอ้นั่นก็ล้มไปหลายรอบแล้วนะ
ต้องการความช่วยเหลือ
ดูมันยิงมันเหมือนจะเก่งนะเว้ย
รอบที่สามเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone กำลังยิงต่อฉันถูกน็อกฉันต้องการความช่วยเหลือ
อืม ล่วงไปนะ เห็นเพื่อนไม่สำคัญไง
ฉันกำลังถูกยิงใส่
ตายซะมึงไอเวร